ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเช่าพระกับน้องท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อันนี้เหมือนเหมา นี่ต้องบอกว่าเหมือนเหมามานะแต่ว่า ก็พระไม่ได้เก่านะครับเป็นพระใหม่นี่แหละแต่ว่าอยากจะเอามาให้ดูเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ พระใหม่แต่ก็ บูชามา ก็หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ นี่น้องห่ออย่างดีเลยนะครับ ห่ออย่างดีเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก2ชั้น นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าพระชุดนี้ไม่ได้เป็นพระเก่า นะครับไม่ได้เป็นพระเก่าอะไรนะครับ แต่เพียงแต่ว่าอยากจะเช่ามาให้ หลายๆท่านดูนะครับว่า เปรียบเทียบนะครับว่าระหว่างพระที่ทำขึ้นใหม่กับพระที่ มีอายุนะครับ สักย้อนไปสัก20ปีนะครับย้อนไปสัก20ปี นะครับคือจะเปรียบเทียบนิดนึงนะครับ ก็อาจจะไม่แพงนะพระอาจจะไม่แพงนะหลักร้อยหลักพันนะครับพระหลักร้อยหลักพันนะ แต่เช่ามาก็โอเคครับก็ถือว่าให้น้องเข้าไปนะครับเพราะว่า ได้กับน้องมาสองรอบนะครับ ได้กับน้องมา2รอบแล้วนะครับ โอ้ แกะยากมาก โอ้ นึกว่าจะโดนพระอันนี้คือน้องเขาใส่กล่องเดียวมานะครับผมนึกว่าโดนพระโอ้ตกใจหมด ครับเอาเดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนนี่น้องเขาแพ็คมาอย่างนี้เลยครับขอบคุณมากนะครับโอเค ไปดูนะครับ เป็นพระส่วนใหญ่จะเป็นพระใหม่นะเป็นพระใหม่ต้องบอกก่อนนะครับ โอเค หมดแล้ว อันนี้ คือตัวอย่างนะครับที่เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะครับพระของขวัญที่เราจะเอามาเปรียบเทียบนะครับคือพอดีผมเห็นน้องเขาส่งมาเนี่ยก็คือเป็นพระดีนะครับพระดีเป็นพระเก่านะครับเป็นพระเก่า แต่ว่าเก่านั้นหมายความว่าย้อนกลับไปประมาณ20ปีนะครับเป็นพระของขวัญ วัดห้วยมงคลนะครับ แต่ว่าราคาเล่นหาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่กล่องไหนเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนนะครับ ลองดูนะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ เหมาพระอะไรมาบ้าง <laughs> ต้องบอกงี้ดีกว่า ลองดูว่าได้พระอะไรมาบ้างนะครับ คือเอามาเก็บไว้ครับมาเก็บไว้ก็ไม่ได้อะไรนะครับก็ไม่ได้ ว่า คือเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพระที่ ยังใหม่อยู่นะครับแต่ว่า อันนี้จะเป็นเต่า นะครับ เต่าเรือน อันนี้กล่องเดิมๆเลยนะครับ แต่ว่าพระใหม่นะ พระใหม่แต่ว่าสภาพนี่ สวยกิ๊กเลยนะครับ ไหนล่ะกล้อง <laughs> เดี๋ยวกล้องให้ดูเอา เดี๋ยวนะเดี๋ยว ลืมกล้อง เนี่ยนะครับ คือเป็นผ้าใหม่ก็จริงแต่ว่าก็ น่าเก็บครับเก็บไว้ก็น่าจะ เอาไว้อนาคตไกลๆนู่นแหละครับไม่ได้ตอนนี้ครับ คือจะให้ดูว่า พระใหม่ที่ เป็นพระแท้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับเนื้อหาลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับ ต้องบอกก่อนนี่คือ พระ เมื่อปี62ก็คือย้อนกลับไป2ปีนะครับ เห็นไหมครับ สายนครปฐม เห็นไหมครับนี่ หลวงปู่ปั้น นี่หลวงปู่ปั้นนะ โอเคครับเดี๋ยวไปต่ออันนี้ก็คือ เป็นพระดีแต่ว่าก็ราคาก็ยังไม่แรงหรอกครับราคายังไม่แรงนะครับ เป็นพระดีราคายังไม่แรงนะครับ ไอ้หลวงพ่อทา ครับอันนี้หลวงปู่แพ้วนะครับหลวงปู่แพ้วนี่จะเป็น วันศุกร์นะครับพระประจำวันศุกร์อันนี้เป็นพระใหม่นะต้องบอกก่อนนี่เป็นพระใหม่ หลวงปู่แพ้วพระประจำวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวโอ้ โทษทีครับ เดี๋ยวไปหาหลวงปู่ทวดก่อน จะดูหลวงปู่ทวดนี่หลวงปู่แพ้วนะครับ โอเคเรียงไว้ก่อน หลวงปู่ทวดอยู่ไหนเนาะ น่าจะอยู่กล่องนี้ เห็นหลวงปู่ทวดแล้วก็เห็นพระที่บ้านก็เอ้าพระใหม่ก็เก็บมาก่อนครับ เก็บมาก่อน นะครับ จะให้ดูว่า พระของขวัญนะครับที่เป็นยุคแรกๆนะครับกับ นี่เจอแล้ว เจอแล้วโอ้ย ข้างกระแทกเห็นไหมครับ หลวงพ่อเอียงข้างนิดหนึ่งนะครับข้างกระแทกมาครับ กระแทกแต่ว่าเหมือนเป็นรอยแค่กล่องนะครับเป็นรอยแค่กล่อง เป็นรอยแค่กล่อง โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค เราไม่อยากสัมผัสเนื้อเท่าไหร่นะครับ นี่เปรียบเทียบนะครับ แบบเดียวกันเลยเห็นไหมครับ แบบเดียวกันเลยแต่อันนี้คือกล่องเดิม กล่องเดิมกับกล่องใหม่ต่างกันยังไงนะครับ ถ้าบางคนบอกว่าไปวัดตอนนี้อาจจะได้เป็นแบบนี้มานะครับ อาจจะได้เป็นแบบนี้มานะครับบูชาก็น่าจะ ไม่แพงมากนะครับ แต่ถ้าสมัยก่อนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับย้อนไปประมาณ20ปีที่แล้วนะครับจะเป็นกล่องแบบนี้ ต่างกันยังไงนะครับลองพลิกข้างหลังมานะครับ พลิกข้างหลังมาจะอ๋อเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต่างกันตรงไหนครับ <laughs> บางคนตรงไหนนะยังดูไม่ออกเลยนะครับ นี่ มุมบนเห็นไหมครับ ข้างบนนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูเห็นหรือยังครับนี่ข้างบนนะครับ เห็นไหมส่องเลยส่องเลย ถ้ายังไม่เห็นส่องเลยนะครับ ถ้ายังไม่เห็นส่องเลยนะครับ เห็นได้ยังเห็นยังครับ J30 นี่ กล่องเดิมเมื่อ20กว่าปีที่แล้วนะ ประมาณ20ปีไม่กว่านะประมาณ20อาจจะ20นิดๆประมาณนี้ นะครับ นี่คือกล่องเดิมของเขานะครับ เห็นไหมครับ นี่คือกล่องเดิมเขาเลยนะส่วนกล่องล่าสุด นะครับถ้าไปตอนนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับกล่องแบบนี้ คือจะเรียบๆจะไม่มีรหัสนะครับอันนี้คือกล่องเดิมนะครับ เห็นไหมครับ นี่ถ้าเจอแบบนี้ พร้อมกล่องนะครับ บูชาได้เลยนะครับนี่คือกล่องเดิมนะครับมาจากวัดเลย นี่คือเป็นพระ ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ส่องดูเนื้อนิดนึงนะครับความแตกต่าง พระ ก่อนกับพระใหม่ เห็นไหมครับ พิมพ์พระรอดนะครับ คือ ส่วนใหญ่แล้วนะครับใครที่ได้มาก็จะเอาไว้หน้ารถนะครับ คือแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ จะใหม่จะเก่า ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ค่านิยมตัวเก่าก็อาจจะแพงกว่านิดนึงนะครับ แพงกว่าขึ้นมานิดนึงนะครับ ดูเนื้อหาของพระใหม่นะครับพระใหม่ เห็นไหมครับเห็นไหม ต่างกันอยู่นะเห็นไหมครับต่างกันเยอะนะครับต่างกันเยอะนะ เห็นไหมครับ ดูเปรียบ เทียบกันสององค์เลยก็ได้นะครับ เทียบกันสององค์เลยนะครับ ดูพระเก่า เนื้อนี่เห็นไหมครับ พระเก่าจะอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยพระใหม่พระใหม่ ว้าบ นี่ ต่างกันนะครับต่างกัน อาจจะใหม่ ก็ ดีแท้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าไปเจอแบบนี้นะครับไปเจอนี่ก็คือให้ดูอย่างนี้เป็นหลักนะ นี่อย่างนี้นะครับ ง่ายๆง่ายๆนะครับ เห็นเนื้อก็ต่างกันแล้วนะครับแล้วก็กล่องก็ต่างกันแล้วนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะนี่สังเกตกล่อง นี่ครับ เห็นไหมครับ กล่องจะเขียนว่า J30 นะ J30 นะครับตัวหน้านี่ จะเป็น AO นะครับ AO อันนี้ถ้า มานี่ก็ ขนาดกล่องน่าจะกล่องเดิมใหญ่กว่า กล่องเดิมใหญ่กว่าครับเห็นไหมครับกล่องเดิมใหญ่กว่าชัดเจนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อ อันนี้คือ ที่เช่ามานะก็คือที่รับมาก็คือองค์นี้แต่ว่าไม่ได้แพงนะพระไม่ได้แพง พระไม่ได้แพงนะครับแต่ว่า จะเอามาให้ดูเฉยๆนะเปรียบเทียบเนื้อ บางคน ขอดูข้างหลังนิดนึงบางคนบอกขอดูข้างหลังนิดนึง ขอดูข้างหลังพระหลวงปู่ทวด พระของขวัญ นะครับนี่คือต้องบอกว่ารุ่นแรกๆเลยนะครับ ถ้ากล่องลักษณะนี้ก็คือรุ่นแรกๆเลยนะครับ เป็นไม่รู้เป็นอะไรพอ จับพระแท้มือสั่น <laughs> พอจับพระแท้มือสั่น นี่นะครับ นี่ข้างบนก็มี6จุดนะครับเป็นรูปพระพุทธรูปนะครับ ด้านข้าง นี่เหมือนฝากระเทาะนิดนึงครับตรงด้านข้างนี่ครับ แต่ไม่แตกนะไม่แตกไม่ร้าวแต่เหมือนฝาเหมือนฝาจะเป็นรอยเฉยๆนะครับ โอเค ครับถือว่าไม่เป็นไรครับก็คือ ราคาอาจจะไม่แรงมากนะครับ ดูเนื้อเก๊ซะหน่อย เฮ้ยไม่ใช่เนื้อเก๊ผ้าใหม่ผ้าใหม่โอ้ยเสียเลย นี่นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สีจอกนวลๆนิดนึงนะครับ สีจอกนวลๆน่าจะเต็มๆนะครับ น่าจะเต็มๆโอเคครับ ไปต่อไปต่อครับไปต่อ อันไหนต่อ นี้พระใหม่นะครับหลวงปู่แพ้ว พระใหม่ก็เก็บไว้ก็อนาคตไกลนะครับ นี่ก็เป็นพระดีนะครับพระดี หลวงปู่แพ้วนะครับใบมะขาม นี่ เอาซองออกเอาซองออก อ๋อ <laughs> น้องก็ซีนแหละ น้องก็ซีนครับเดี๋ยวค่อยมาดูวันหลัง น้องก็ซีนอย่างดีเลย ไฟสะท้อนนะครับ นี่วัดหนองพงนกนะครับวัดหนองพงนก ไม่ใช่วัดหลังมันนะครับ ต้องดูโค้ดครับนี่ต้องดูโค้ด นะคือพระราคายังไม่แรงมากนะครับแต่อนาคตก็อาจจะขึ้นนะครับ ต่อนะครับต่อเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวว่าได้อะไรมาบ้างก็เดี๋ยวจะให้ดูทั้งหมด อันนี้จะเป็นสายนครปฐมนะครับวัดไผ่ล้อม อันนี้หลวงพ่อพูน หลวงพ่อพูน อันนี้เป็นพระแบบ เหมามานะต้องบอกก่อนเหมามา ราคาก็ ให้น้องเข้าไปครับราคาให้น้องเข้าไปคือผมเอาเหรียญนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แพงมากนะเหรียญนี้ไม่ได้แพงนะครับเหรียญนี้ไม่ได้แพง แต่ว่าอยากเอามาให้ดูเปรียบเทียบเฉยๆนะครับว่า พระหลวงปู่ทวดเนี่ย พระที่ออกมาใหม่ๆนะครับกับพระที่เป็นพระของขวัญรุ่นแรกๆนะครับจะต่างกันยังไงนะครับ เนื้อหาแล้วก็ลักษณะของกล่องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อครับ เหมามาเหมาต่อ <laughs> เก็บไว้ครับเก็บไว้ ไม่ได้รีบไปไหนครับเก็บไว้ ช่วงนี้ก็ เรื่อยๆนะครับโควิด ไม่ได้รีบครับไม่ได้รีบ โอ้ยแตกหรือเปล่าเนาะ <laughs> น้องใส่อันเดียวกันเลยนะครับพระผง โอ้ย เละหรือเปล่าเนาะ <laughs> ที่จริงน่าจะแยกให้หน่อยหนึ่ง นี่พระสมเด็จ ครับ พระสมเด็จก็เป็น พระเกจินะครับอันนี้ก็หลวงปู่แพ้วนะครับหลวงปู่แพ้ว นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่วัดกำแพงแสน นี่ส่วนใหญ่เป็นพระใหม่นะพระใหม่ นี่เฉยให้น้องเขาเหมาเขาก็หยิบมาให้นะครับอันนี้หลวงปู่แพ้วนะครับกำแพงแสน นี่ก็เป็นเกจินะครับเกจิน้องเขาหยิบมาให้นะครับก็ เก็บไว้นะครับเก็บไว้ เดี๋ยวนะ เจอหลวงพ่ออยู่ท่านหนึ่งอยู่กาญจนบุรีนะครับ หลวงพ่อท่านหนึ่งอยู่กาญจนบุรี ถ้าใครเป็นพระสายการนะน่าจะรู้นะครับ ตอนนี้ท่านก็ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญเมื่อสักกี่ปี หลายปีแล้วนะ ตอนนี้ท่านก็ยัง อยู่นะครับยังอยู่นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาอย่างนี้เลยครับ <laughs> นี่ เห็นไหมครับ สายกาญจนบุรีนะครับ เห็นไหมครับ สายกาญจนบุรีเดี๋ยวดูหน่อยนึงก็ได้ครับ พระครูการธรรมทัต เห็นไหมครับ เห็นเส้นผมไหมครับ แหมส่องพระตอนมืดๆนี่เห็นเส้นผมไหมครับ ก็เก็บไว้นะครับเลข9ไหมครับเห็นเลข9ไหมครับ คมชัดนะครับ พระครูการธรรมทัตนะครับ ปี39นี่นะครับ เหรียญค่อนข้างหนาตึ๊บเลยนะครับนี่ โอเคนี่คือเป็นพระดีนะบ้านน้องเป็นพระดีนะครับเป็นพระดีแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่พระที่เก่ามากนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเกจิแถววัดอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ผมเอามาเฉย นี่เป็นหลวงปู่หลิวนะครับแต่ไปออกที่วัด นนไปออกที่ราชบุรีนะครับ ลองดูครับสายราชบุรีเอาใครอยู่ราชบุรี เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ ออกที่ราชบุรีออกที่วัดหนองปทุม ครับเห็นไหมครับ ตำบลกลับใหญ่นะครับเป็นพระดีเหมือนกันนะครับ อำเภอบ้านโป่งราชบุรีนะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะ นี่ใครเป็นพื้นที่นะทักมาเลยนะใครพื้นที่ทักมานะครับถ้าอยากจะเก็บไว้เป็นพระ บ้านนะครับ พระบ้านแถวราชบุรีนะครับ โอ้ การันตีเก๊ให้ เป็นเดือนครับ <laughs> เช่าเดือนหนึ่งเอา ไปการันตีก่อนครับถ้า1 เดือนผ่านไปบอกไม่เอาเนี่ยมาเอาเงินคืนครับมาเอาเงินคืน นะก็เก็บได้ครับพระยังไม่แบบว่าเยอะแพงมากอะไรนะครับเก็บได้ นี่เป็นสายพระบ้านนะพระบ้านอันนี้ หลวงปู่ปั้น เต่าแห่สวยกิ๊กเลย พระใหม่พระใหม่ บางคนเห็นอ้าวทำไมมาเอาพระใหม่ละพ่อคุณเห็นเล่นสมเด็จแค่ชอบอยู่เลยมาเอาพระใหม่ซะแล้ว ไม่ใช่ผมก็เห็นนั่นแหละอุดหนุนน้องเขาด้วยครับ เห็นสมเด็จองค์หนึ่งก็อุดหนุนเป็นลังอะ อ๋อ เอามาอย่างนี้เลยเอาโอเค อ่ะอันนี้ นี่อีกองค์หนึ่งที่เห็นนะครับเห็นหลวงปู่ทวดแล้วก็เห็น สมเด็จ พิมพ์คะแนน สมเด็จพิมพ์คะแนนองค์นี้นะครับลองดูนะครับนี่คือเนื้อหาพระสมเด็จ ไม่ใช่สมเด็จวัดระฆังนะต้องบอกก่อนนะครับ <laughs> เกจิครับเกจิ อ่ะ เห็นไหมครับ นี่ สมเด็จ พระคะแนนนะครับ นี่ ดูง่ายนะครับดูง่ายเลยพระองค์นี้นะครับ พระแท้ดูง่ายเลยนะครับ ราคายังไม่แรงนะราคายังไม่แรงนะครับ ลองเม้นมาครับใครทายถูกลองเม้นมาครับ นี่เลยหนาเติบเลยนะครับ หนาเติบเลยไว้ให้ลูกสาวนะครับไว้ให้ลูกสาวหรือว่าไว้ให้แฟนนะครับ นี่ ยันแบบนี้นึกออกใครนึกออกบ้างแล้ว นี่ครับ นี่ ยันแบบนี้นึกออกกันยังครับ เอาเป็นใบไปนะครับ ใครนึกออก ลองดูนะครับนี่ นี่ สายตะวันออก ดูง่ายๆเลยนะครับพระองค์นี้ดูง่ายๆเลยเห็นไหมครับ ในวงของยันจะเป็นลักษณะ คล้ายๆคลื่นนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นธรรมชาติมากครับ ไม่ได้ราคาไม่ได้แรงมากนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับราคาไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ก็เป็นพระที่อนาคตไกลนะครับเป็นพระอนาคตไกลนะครับ นี่พิมพ์ พระคะแนน นะครับพระคะแนน เกจิสายตะวันออก แท้ดูง่ายเลยพระองค์นี้แท้ดูง่ายเลยนะครับ แท้ดูง่ายเลยนะครับ โอเคนอกนั้นก็ ไม่น่าจะ มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ หลักๆก็ ถือว่า ช่วยน้องเช่ามานะครับ แล้วก็มาดู ศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ ส่วนใหญ่จะเป็นพระดีทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพระดีทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระดีทั้งหมด อันนี้ก็เป็นเกจินะครับนี่เป็นเกจิเหมือนกัน นะครับ องค์นี้ กับองค์นี้นะครับเนี่ยสององค์เนี่ยสององค์นี้นะครับ ที่ดูนะครับอันนี้ก็ ใบมะขามหลวงปู่ แพ้ว นี่อันนี้สวย สวยสวย เหมือนเต่าเรือนเนาะ รวยไม่หยุดนะครับ2562นะครับ กำแพงแสนนะครับวัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงแบบ ใส่กิ๊กเลยนะครับ หลวงปู่ปั่นหลวงปู่ปั้นหลวงปู่ปั่น ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะครับนี่ลุงแบบ เดิมๆนะครับองค์นี้2 ปีแต่อยู่ในกล่องไม่เคยไปไหน นะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่เลยโอ้โหดูง่ายมากๆนะครับเห็นขอบไหมครับ นี่ ถ้าสมมติว่าเก็บไว้แล้ว ดังตูมตามมานี่ก็ อายุสักกี่ปีอะ70-80 ปีเนาะ <laughs> เก็บไว้อีกสัก40 ปีเนาะ ตอนนี้เก็บไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ ไม่รู้นะว่าราคาไปเท่าไหร่แล้วแต่คงยังไม่แรงมากนะครับ ยังไม่แรงมาก ใช่ไหมครับนี่ ยันแบบดูง่ายๆเลยนะครับนี่เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะเพราะว่าพระใหม่นะพระแท้พระใหม่ มีโค้ดนะลืมให้ดูโค้ดนะครับ18537นะเอาไว้ซื้อหวย แต่พอดีไม่ได้เล่นหวยนะครับ โอเคครับ อ่ะก็เดี๋ยวยังไง ลองดูนะครับลองดูอันนี้คือเป็นพระที่ เช่ามาจากนครปฐมนะครับอันนี้เป็นพระดีเป็นพระดี พระดีแต่ว่า ราคาไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็ ลองส่งมาได้ครับก็คือโจทย์ของชุดนี้อ๋อไม่ใส่กล่องโจทย์ของชุดนี้ก็คือพระปิดตา กับ หลวงปู่ทวดที่เอามาให้เปรียบเทียบดูนะครับ แล้วก็หลวงเต่านะครับเต่าหลวงปู่ปั้น นะครับอันนี้ก็ อนาคตดีนะครับ อนาคตดี องค์นี้ก็ เหรียญแท้ดูง่ายนะครับเหรียญแท้ดูง่าย นะครับกาญจนบุรีนะครับ โอเค ลูกศิษย์ลูกหาเยอะเหมือนกันนะครับ ครับลองดูครับลองดูสวัสดีครับ